สวัสดีครับ HengPLAY นะครับ ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณมาทำความรู้จักกับสินค้าตัวใหม่ของทาง Samsung นะครับ มาในรูปแบบของอุปกรณ์ติดตาม อุปกรณ์บลูทูธในชื่อว่า Galaxy Smart Tag หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มันสามารถใช้เป็นพวงกุญแจนะครับ แล้วก็เป็นป้ายห้อยติดกับสิ่งของสำคัญของเรานะครับ เวลาที่มันหายเราสามารถที่จะตามหาด้วยโทรศัพท์ของเราได้นะครับ โดยที่ SmartTag ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์บลูทูธแบบ Low Energy หรือว่าใช้พลังงานต่ำนั่นเอง ตัวมันเนี่ยจะใช้เป็นถ่านกระดุมขนาด 3V นะครับ 3 โวลต์นะครับ มีอายุใช้งานถึง 285 วันนะครับ เฉลี่ยประมาณ 300 วันแล้วกันนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยถ่าน 1 ก้อนก็ราคาไม่แพงครับ ตัวสินค้าเองก็ราคาไม่แพงนะครับ เพียง 890 บาทเท่านั้น โดยที่ระยะการเชื่อมต่อของบลูทูธตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 120 เมตร ก็เหมาะกับการใช้ตามหาของในตัวอาคารนะครับ ในรถในออฟฟิศ โดยที่ 120 เมตรนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ซึ่งระยะการเชื่อมต่อจริงๆแล้วอาจจะปรับไปตามสภาวะแวดล้อมนะครับ โดยการใช้งานจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน SmartThings นะครับ ที่มีอยู่ในเครื่องของ Samsung อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะส่งเสียงร้องได้นะครับ เราสามารถตามหาพิกัดของมันแล้วสั่งให้มันส่งเสียงร้องได้ และข้อดีอย่างคือเราตามหาโทรศัพท์เราได้เช่นกัน สามารถทำให้โทรศัพท์เราส่งเสียงร้องได้ถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่าปิดเสียงปิดการแจ้งเตือนของโทรศัพท์ไว้ก็ตาม อันนี้คือแพคเกจจิ้งของตัว SmartTag นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โดยที่ข้างกล่องก็จะมีข้อกำหนดของการใช้งานว่า สามารถใช้งานได้กับ Android 8 ขึ้นไปนะครับ ตัวเครื่องก็มีแรมขนาดสูงกว่า2 จิกขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเชื่อมต่อกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของการเชื่อมต่อ SmartTag นะครับ จะต้องดาวน์โหลดแอป SmartThings ลงมาก่อน ส่วนใหญ่ในเครื่อง Samsung ก็จะมีแอป SmartThings อยู่แล้วนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ของ Samsung ก็จะมีแอป SmartThings อยู่นะครับ ก็หากมีอยู่แล้วเราต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ เมื่อแอปพร้อมใช้งานเราก็เปิดเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะพบกับหน้าที่ต้องให้กดยินยอม แล้วกดยินยอมแล้วก็เริ่มครับ แล้วก็จะเข้ามาพบกับหน้านี้นะครับ เราก็กดเริ่มต้นใช้งาน ตัวแอปพลิเคชันก็จะเรียกร้องให้ใส่ Samsung Account ก่อนนะครับ และเมื่อเราทำการล็อกอิน Samsung Account เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะพบเจอกับ SmartThings File เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ กดดาวน์โหลด SmartThings File ได้เลย ตัวแอปจะให้ทำการดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ ซึ่งก็คือค้นหาโทรศัพท์ส่วนตัวก็กด อัปเดตไปได้เลย และเมื่ออัปเดตเสร็จแล้ว SmartThings 5 พร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้ เราก็จะทำการเพิ่มอุปกรณ์ ซึ่งก็คือ Galaxy Smart Tag ตัวนี้นะครับ โดยการกดเข้าไปที่ตรงสัญลักษณ์นี้ครับ สัญลักษณ์บวก กดไปเลย เข้าไปตรงอุปกรณ์ อยู่ด้านล่างนะครับ แท็ก หรือตัวติดตามนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ Galaxy Smart Tag กด การใช้ยินยอมการใช้ข้อมูลตำแหน่ง กดยินยอมนะครับ กดปุ่มบริเวณตรงกลางของ SmartTag ก็คือปุ่มตรงนี้ครับ กด1ครั้ง และนี่ก็คือหน้าตาเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อ SmartTag ของเราได้ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูที่หน้าแรกนะครับ โดยที่หน้าแรกเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ของเราเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ SmartTag เราลองกดเข้าไปดูครับ สามารถหาบนแผนที่ได้นะครับ ก็เป็น SmartThings Find แล้วก็ในการที่เราจะใช้ความสามารถในการเรียกโทรศัพท์ของเราเนี่ย เราต้องกดปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ ให้แท็กค้นหาอุปกรณ์ของคุณ กดเปิด เราจะเริ่มจากการที่ ใช้โทรศัพท์ ค้นหาแท็กก่อนนะครับ Smart Tag ค้นหาบริเวณใกล้เคียง อันนี้คือคำชี้แนะนะครับ หากตัว SmartTag อยู่ใกล้กับอุปกรณ์ของเรามากเนี่ย จะมีสัญญาณสีเขียวขึ้น จนถึงขีดสุดนะครับ จนเต็มหลอดนี้นะครับ อันนี้คือค่าสถานะปัจจุบันนะครับ ก็คืออยู่ใกล้กันมากๆ สัญญาณกำลังแรงขึ้นนะแรงสุดแล้วครับ อยู่ใกล้ละ ขยับไปรอบๆเพื่อค้นหาอุปกรณ์ของคุณ เดี๋ยวเราลองให้มันส่งเสียงเลยนะครับ เมื่อเราค้นหาแท็กของเราเจอแล้วเราก็กดหยุดครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองอีกรูปแบบนะครับ คือการ ใช้แท็กค้นหาโทรศัพท์ของเรา ใช้แท็กค้นหาโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ตรงไหนบ้าง ก็คือในกรณีที่ เลวร้ายสุดๆ อย่างเช่น มือถือของเราอยู่ในโหมดปิดเสียง หรือบางคนเนี่ยถึงขั้นปิด ไปเปิดโหมดห้ามรบกวนไว้นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรเข้าถึงเครื่องได้ คือเครื่องจะไม่ส่งเสียงดังเลย คือเวลาคนทำโทรศัพท์หายเนี่ย คนก็มักที่จะโทรหากันนะครับ แต่ถ้าเครื่องอยู่ในโหมดเหล่านี้แล้ว เครื่องจะไม่ส่งเสียงดังเลย โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ตอนนี้เรา อยู่ในโหมดปิดเสียง และเปิดห้ามรบกวนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดู กดตรงปุ่มกลาง SmartTag 2 ครั้งนะครับ เครื่องก็จะมีการดังขึ้นมานะครับ โดยจะเป็นการส่งเสียงดังในปริมาณสูงสุดนะครับ เมื่อเราเจอมือถือของเราแล้วเราก็กดปิดครับ ทั้งนี้เองคุณยังสามารถที่จะใช้ SmartTag นะครับ เพื่อใช้งานต่อยอดในอนาคตได้นะครับ ก็คือ สามารถที่จะกดปุ่มที่ SmartTag เพื่อสั่งการ สิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้า Samsung ภายในบ้านนะครับ อย่างเช่นการ ปิดเปิดหลอดไฟหรือ กดค้างเพื่อเปิดแอร์ ทีนี้ในส่วนของเสียงแท็กนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้มีหลายตัวมากๆครับ อย่างอันนี้เป็น Simple Tone 01 นะครับ ด้านล่างสุดก็จะบอกถึงประจุของแบตเตอรี่แท็กนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็น สถานะเต็มแบตเต็มนะครับ อัปเดตเมื่อ 1 นาทีก่อน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ เขาจะบ่งบอกคร่าวๆตามนี้นะครับ ก็คือเต็มเนี่ย หมายถึงแบตเตอรี่จะอยู่ในช่วง 91% ถึง 100% แล้วก็ไล่ลงตามลำดับเลยครับ ราคาไม่แพง ทนทานแข็งแรงน้ำหนักเบา น่าใช้ขนาดนี้ ซื้อติดกันไว้นะครับ ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลดีๆ ให้ฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ